เนาะ ได้
ไอ้ money
อ๋อ thank you
I for you
just okay thank you sir
โอเค ไอ้ขอบคุณเป็นภาษาพม่าดิ ขอบคุณเป็นภาษาพม่าดิ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
แปลว่า
ขอบคุณครับ
โอ้โห อีกทีดิ again
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
จีซูจัมบาเด
တင်တင်တင်
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ครับ สวัสดีเป็นภาษาพม่าดิ
မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบา ผมรักคุณ
မင်းကိုချစ်တယ်
มินดูเชตเต
မင်းကို
แมงโก
အာ
เชตเต
ချစ်တယ်
ผมคิดถึงคุณ
မင်းကိုလွမ်းတယ်
แต่งงานกับผมไหม แต่ง
อันนี้ยาวไม่เป็นไรนะ
ได้
မင်းကိုကိုလက်ထပ်မလား
คุณกินข้าวหรือยัง
ထမင်းစားပြီးပြီလား
คุณสวยจัง
โอ้ยလှလိုက်တာ
<laughs> คุณสวยจัง คุณสวยจังกับคุณรักอ่าคุณน่ารักนี่เหมือนกันไหมคุณน่ารัก
ไม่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 กันไม่ไม่กัน
คุณน่ารักจัง
นั่นละจานไม่ไม่กันเนี่ยแล้วก็ลาดสุยสุย
เอาเหรอ
เออ
คุณสวยด้วยน่ารักด้วย
อ่าขณะนี้นี่อ่า perfect เนี่ย
อ๋อ
perfect ตู้เสียนตู้ยานี่โอเคนี่
เนี่ย ครับ อยู่ประเทศไทยสบายไหม
โอ้สบายดี
สบายกว่าเมียนมาเยอะ
โอ้ตัวนี้เมื่อวานนี้ใช้ได้นะเนี่ย
อืม
ทหารเนี่ยเนี่ยแล้วก็นี่ประชาชนเนี่ยใช้ได้นะ
ฮะ
สู้อยู่
อืม คุณคิดว่า อ่า ผู้หญิงไทยกับผู้หญิงพม่า อันไหนสวยกว่ากัน
ถ้านี่อ่าพูดพูดยาเนี่ยเนี่ย
อืม
คนไทยเลยสวยอยู่
เมียนมาสวยไหม
มันบ้าเลยสวยอยู่
เหรอ
อ่า
อ๋อ
สวยอยู่
สวยคนละแบบ
อ่าคนละแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
สไตล์ไม่เหมือนกันเนี่ย
เหรอ
สไตล์รู้จักไหม
อ่ะฮะ
อ่าประเทศไทยเรานี่อ่าแกงขนาดนี้
อ๋อ
อ่าแกงขนาดนี้อะไรสั้นๆอะไรอะไรเนี่ย
เออ ถ้าให้คุณเลือกเอาระหว่างผู้หญิงไทยผู้หญิงพม่าให้เลือกเป็นเมียคุณจะเอาใคร
โอ้เอาพม่านี่เนี่ย
อ๋อเหรอพม่าดีกว่า คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม
ใช่แล้ว รู้รู้จักเนี่ยเพราะอะไรตู้เซนตู้ยาเนี่ยเนี่ยเอ้ยวันนี้กินข้าวอะไร
อ๋อรู้จัก อืม อ๋อ คุยกันรู้เรื่อง
คุยรู้เลยเนี่ยพี่ซื้ออะไรนะเอาซื้ออะไรเฮ้ยปลาร้านะเอาได้ไม่เป็นไรแล้วก็พริกขี้หนูซื้อไหม
อ๋อ เหรออ๋อ อ่ะ
ครับได้โอเคโอเคแล้วก็หมูสังชาเอาไหมเอา
ครับ อ่า
อ่าไปผมไปตลาด
อ้าว ไอ้ bye bye เป็นภาษาพม่าดิ
บายบายนี่บายบาย
ภาษาพม่าว่าไง bye bye
บายบายနှုတ်ဆက်ပါတယ်
อะไรนะ
နှုတ်ဆက်ပါတယ်
นุสปาเด
နှုတ်နှုတ်
นุก นุกส
နှုတ်
นุก สปาเด
อ่า နှုတ်ဆက် ပါ တယ်
bye bye
ဘိုင် ဘိုင်နှုတ်ဆက် ပါတယ်
โอเค thank you very much
You're welcome sir.
ขอบคุณครับ